ฟาร์มปลาตากลมสวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูฟาร์มค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ฝนตกเสร็จเรียบร้อยชุ่มฉ่ำกันไปตามๆกันค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปลง ผักที่เราปลูกไว้ เล่นๆนะคะ ช่วงไหนที่ ว่างๆหรือเครียดๆอะไรประมาณนี้ นะคะ เอาไว้เป็นแหล่งอาหารค่ะ วันไหนไม่อยากไปตลาดก็สามารถกินได้เลย อันนี้เป็น บวบเหลี่ยมค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เมื่อวานไม่ได้เก็บ ก็เลยจะอ้วนๆแก่ไปนิดนึงค่ะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ฝนเพิ่งตกเสร็จเมื่อสักครู่นี้ อันนี้จะเป็นฝักเล็กค่ะ ยังไม่ได้เก็บเลย รอให้ใหญ่อีกนิดนึงค่ะ นะคะ เนี่ย ลูกค่อนข้างดกเหมือนกัน ก่อนไปชมบ่อปลาค่ะ เดี๋ยวพาชมผักสวนครัวกันสักนิดนึง เขียวๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกดกอยู่เนาะ มาเที่ยวชมได้นะคะ บวบเหลี่ยมค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็น น่าจะตายไปแล้วล่ะค่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นถั่วพูค่ะ ไม่เป็นค่ะ ตัวนี้ปลูกยากเหลือเกิน ฝั่งนี้จะเป็น ผักชะอมนะคะ ชะอมแถวละ3ต้น หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ก็พอได้กินค่ะ ต้นยังเล็กอยู่ หลายๆต้นเข้าก็ พอได้ทำกับข้าวอยู่เหมือนกัน นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ใช้ ไว้พักปลาแล้วก็ไปเติมในบ่อปลาค่ะ ของเราเป็น6แผงค่ะ ใช้ submerse แล้วด้านนี้จะเป็น มะระขี้นกค่ะ กำลัง เติบโต สวยงามค่ะ เข้ามาชมได้นะคะ ปลูกไว้รวมๆกัน ด้านนี้จะเป็นต้นเล็กต้นอ่อนอยู่ค่ะ จะเป็นผักเป็น พริก ใบกระเพราพวกนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตำลึงค่ะ ผสมกันแล้วก็จะเป็นบวบนะคะ บวบเหมือนกัน แล้วก็จะมีด้านนี้เป็น มะเขือค่ะ ต้นมะเขือ กำลัง สวยงามค่ะ กำลังเริ่มออกก็ได้กินเรื่อยๆอยู่นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็น ใบมะออมค่ะ ไว้ใส่ต้มปลา หอมอร่อยเลยค่ะ ตัวนี้ จะเป็นสะเดาทวาย เป็นใบกะเพรา แล้วก็จะมีมะเขือพวง เป็นต้นพริกค่ะ ตะไคร้ข่าใบมะกรูด เอาเป็นว่าต้มยำได้เลย อันนี้จะเป็นรถไถนะคะ เพิ่งเอามาซ่อม เพิ่งจะเสร็จ ส่วนด้านนี้จะเป็นโรงพักปลาแล้วก็เก็บอุปกรณ์นะคะ ด้านนี้ไฮไลท์ หลายๆคนอยากเห็นนะคะ วันนี้ถ่ายวิดีโอให้ดู จะเป็นบ่ออนุบาลปลาค่ะ บรรยากาศดีมากเลย หลังฝนตกประมาณนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นแม่ปลาค่ะ แม่พันธุ์ปลาทับทิม ประมาณนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นพวกปลาในปลาตะเพียนค่ะ เอาไว้ขุนนะคะ ให้เขาได้กินอาหารที่ดีแล้วก็เราจะเอาไว้ฉีดทำพันธุ์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาในปลาตะเพียน แล้วก็จะมีบึกปนด้วยนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ วันนี้ฝนยังรินๆอยู่ค่ะ นี่ปลาทับทิมค่ะ พนักงานกำลังให้อาหารอยู่นะคะ เดินแล้วก็โยนเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อาหารหลักของเราจะเป็นปลาป่นผสมกับลำนะคะ ใช้เป็นหลักเพื่ออนุบาลปลาเนี่ยค่ะ เห็นยิบยับยิบยับ อันนี้จะเป็นปลาตะเพียนนะคะ อยู่เต็มบ่อแบบนี้เลย ยิบยับยิบยับนี่ก็คือเขาขึ้นกินอาหาร แต่ว่ายังเล็กอยู่ค่ะ ไซส์พิเศษ สามารถสั่งจองได้นะคะ อันนี้เป็นบ่อปลาตะเพียนค่ะ เดี๋ยวเดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ที่บ่อของเรามีอะไรกันบ้าง ด้านนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ปลานิลค่ะ บ่อหนึ่งอยู่ประมาณ300ตัวค่ะสำหรับแม่พันธุ์ปลานิล เป็นไซส์กำลังออกลูกนะคะ เด็กๆกำลังอนุบาลลูกๆกันอยู่เลย ตัวประมาณหัวไม้ขีดค่ะสำหรับรุ่นนี้ รอแยกแม่เพื่อที่จะขายนะคะ อีกสักประมาณ2อาทิตย์ใช้ได้ค่ะนะอันนี้บ่อปลานิลค่ะ เป็นแม่พันธุ์ปลานิลกำลังขึ้นกินอาหารอยู่เลยค่ะ พามาชมอีกบ่อค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแม่ปลานิลเหมือนกัน น้องกำลังกินอาหารเลยนะคะ ประมาณนี้ ด้านนี้ก็ออกลูกแล้วเหมือนกันค่ะ หัวไม้ขีดอยู่ รอแยกไซส์แล้วก็ทำขนาดพร้อมขายได้ค่ะ ส่วนด้านนู้นนะคะกำลังขุดบ่อเตรียมลงปลาค่ะ อีกหลายบ่ออยู่นะคะกำลังเอาหญ้าขึ้นค่ะ ยังไม่เสร็จ เอาไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ สามารถติดต่อเราได้ เข้ามาดูได้นะคะ ธรรมชาติของปลาเนาะแต่ว่าบางทีฝนตกก็เข้ายากอยู่เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างแฉะค่ะ ต้องเดินเข้ามาเลยนะคะ ส่วนในกระชังจะขังลูกปลาไว้ค่ะ อันนั้นจะเป็นปลาในนะคะ พร้อมขายแล้ว แล้วก็จะมีโรงเรือนเมื่อสักครู่นี้ เวลาเราขึ้นปลาปุ๊บ เราก็จะเอาไปพักไว้ที่บนโรงเรือนนะคะ จะไม่ได้พักข้างบนเยอะค่ะ เพราะเราจะขึ้นแบบใหม่ ๆ ให้ลูกค้าเลย อย่างเช่นลูกค้าสั่งปลาพรุ่งนี้นะคะ เราก็ขึ้นวันนี้พักปลาไว้สักหนึ่งคืนแล้วก็เดินทางแบบนี้ปลาจะแข็งแรงค่ะ ถ้าเกิดว่าไปเจอแบบไม่ได้พักเลยขึ้นแล้วก็ไปเลยแบบเนี้ยก็คือว่าปลาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะสำหรับใครที่คิดว่าขึ้นแล้วไปเลยอย่างเงี้ยมันแข็งแรงอันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องให้เขาพักหน่อยค่ะ สักคืนนึงนะคะ เป็นอย่างน้อยเนี่ยค่ะ มาดูปลาตะเพียน ยิบยับยิบยับอันนี้คือน้องๆกำลังขึ้นกินอาหารนะคะ เยอะมากค่ะ ตัวนี้ประมาณแสนกว่าตัว ติดเยอะมากกำลังเร่งทำบ่อเพื่อที่จะแยกน้องออกนะคะ ถ้าเกิดว่าแน่น ๆ แบบนี้ปลาจะโตค่อนข้างช้าค่ะ จะได้ไซส์ขายช้า แล้วก็ถ้าแน่น ๆ แบบนี้ต้องเน้นอาหารค่อนข้างเยอะค่ะ ให้น้องอิ่มๆ เพื่อที่ตัวจะได้เสมอกันไม่แตกไซส์เยอะนะคะ แล้วก็จะได้รีบขายด้วย แต่ถ้าเกิดเราไม่แบ่งเนาะค่อนข้างช้าเลยทีเดียวค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบ่อเราก็ประมาณนี้ เป็นยังไงคะบรรยากาศหลังฝนตก ฝนรินๆนิดนึงค่ะ ก็ยังยืนถ่ายวิดีโอได้อยู่ ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของบ่อจะคั่นด้วยคลองค่ะ เป็นคลองส่งน้ำเวลาเราสูบน้ำออกจากบ่ออีกบ่อนึง เราก็สามารถที่จะลัดใช้สายยางนะคะ เพื่อนำน้ำอีกบ่อหนึ่งเนี่ยข้ามไปอีกบ่อหนึ่งได้นะ ตัวนี้จะใช้เป็นคลองนะคะสำหรับคั่นกลางนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นจะเป็นปลาทับทิมเพิ่ม แล้วก็จะมีปลาดุกด้วยนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ วันนี้นิดหน่อยค่ะ พาเยี่ยมชมฟาร์มใครที่ไม่เคยได้เห็นนะคะ ส่วนใหญ่จะถ่ายแต่ภาพเนาะวันนี้มีวิดีโอให้รับชมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ